โรงเรียนที่ชนะเลิศ ได้แก่ โรงเรียน
มันเริ่มต้นจากที่ผมไปเจอใบประกาศที่บอร์ดแนะแนว การประกวดสารคดีสร้างสรรค์ท่องเที่ยวในจังหวัดนนทบุรี โห เงินรางวัลตั้งเยอะแน่ ทีมตั้ง5 คน ชวนเพื่อนมาดีกว่า
ว่าไง
สนใจทำสารคดีไหม แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ
สนใจ
ทีมละกี่คนน่ะ
ไม่เกิน5 คน
สนใจสนใจ
ได้ งั้นพรุ่งนี้เราไปส่งใบสมัครกัน
รับทราบ
โอเคโอเค
มาส่งใบสมัครครับ สวัสดีครับ วันนั้นผมได้ปรึกษางานกับเพื่อน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เห็นด้วยกับผม งั้นเราจะทำงานคนเดียว แต่หลังจากตอนนั้นน่ะ ผมถึงได้รู้ ว่าผมอ่ะ ไม่สามารถทำงานคนเดียวได้
แกมาทำไมเบน
นี่พวกแก เราขอโทษนะ
ถ้าแกฟังพวกเขาก็จะช่วย
ต่อไปเราจะฟังนะ
เบน
ไงบ้างแก ไปพักก่อนดีกว่าไป เดี๋ยวเขาช่วย
งั้นเดี๋ยวเรามา อ่ะเราซื้อมาให้
โห เลี้ยงจริงปะเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
เออโอเคสูงตรงนั้นแหละเออเออตรงนั้นตรงนั้น สูงนิดนึงอีกนิดนึง ขวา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  โอเคโอเคสวยละสวยละโอเคพอละพอละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
พวกเรารายการเคมาทัวร์ครับ
รายการเขมาทัวร์ ค่ะวันนี้เราก็จะมาแนะนำอะไรดีวะ
แนะนำนะครับนี่ครับวัดเขมา เอาจริงๆคือผมก็ไม่ใช่คนนนทบุรีหรอกนะครับ ตลาดนนท์น่ะแหละครับไม่เคยเดินหรอก มาโรงเรียนถึงเวลาก็กลับบ้านเลย เสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปขายของที่จตุจักร แต่พอได้มาเดินเที่ยวเล่นแบบเนี้ย ผมเลยได้รู้นะครับว่าจังหวัดนนท์ก็มีที่น่าสนใจหลายที่เหมือนกัน งานทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี แต่ผลที่ออกมา
โรงเรียนชนะเลิศ ได้แก่ โรงเรียนเดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ